สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ หนุ่มกรุงขายรถครับ <laughs> ผมมนตรีอีซูซุคนเดิมนั่นเองครับ ในวันนี้มาอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับเจ้าตัวนี้โฉม MY23 รุ่นยอดนิยมที่ทุกคนชอบเอาไปผจญภัยนั่นเอง คือเจ้า V-Cross หรือ 4x4 ของเรานั่นเองครับสำหรับรุ่นนี้ครับ เป็น 4x4 ตัว M หรือตัวท็อปสุดนะครับ ราคาเพิ่มไหมเพิ่มครับสำหรับตัวนี้เพิ่มราคามาอยู่ที่ 25,000 บาทจากราคาเดิมนะครับ และได้อะไรบ้างล่ะ ราคาเพิ่มขึ้น แน่นอนครับ เขามีส่วนที่เพิ่มและคุ้มค่ามาก ๆสำหรับรถคันนี้คือระบบ ADAS เหมือน MU-X นั่นเองครับ แต่เรามาดูภายนอกกันก่อนครับ <coughs> อย่างที่ทุกท่านอาจจะเห็นโฉม V-Cross กันมาบ้างแล้วครับ ก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อที่ดูดุดันและสวยงามครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ LED ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวที่สวยดุดันและลงตัว กระจังหน้า three tone และลายล้อแม็กที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ มาในส่วนของไฟด้านข้างครับ เขาจะเล่นมิติของสองสีนะครับเนาะมีเป็นสีของตัวรถเองแล้วก็เป็นสีดำครับ นี่ครับ มาดูภายในกันครับ ภายในของเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของ V-Cross เองครับ จะทำสีออกมาเป็น two tone ครับ จะเป็นสีน้ำตาลและดำให้มิติความหรูหรามากขึ้น และมาพร้อมกับหน้าจอ แอร์ ออโต้และ multifunction ที่สำคัญครับ อย่างที่มนตรีได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ เขามีระบบ ADAS เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ระบบ ADAS เนี่ยมันจะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยในหลาย ๆ จุดเลย ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ในรูปแบบการใช้งานเดียวกับ MU-X เลยครับ ระบบการเตือน การชน การออกนอกเลน และระบบอื่น ๆ อีกมากมายครับ เรามาดู <coughs> ตอน cab หรือตอน 2 ของเขากันครับ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าตอน cab นะครับ ขออภัย และภายในนะครับเขาจะให้แอร์หลังมาพร้อมกับสายที่เสียบชาร์จ USB เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยครับ กว้างขวางลงตัวเหมือนเดิมครับ ดีไซน์ของสปอยเลอร์ ที่สวยงามและลงตัวครับ นี่ครับ ด้วยความที่เป็น V-Cross ครับเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยงามมากครับสำหรับเบ้ามือเปิดของเขานะครับ เบ้ามือเปิดของเขาเนี่ยจะเป็นทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือจับของประตูเอง หรือมือเปิดด้านหลังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนุ่มหล่อ V-Cross โฉม 2023 ของเรา ถ้าท่านใดนะครับ มีคำถามที่จะสงสัย หรือว่าจะสอบถามแคมเปญอะไรก็ทักเข้ามาหาหนุ่มคนกรุงได้เลยครับ หนุ่มคนกรุงขายรถมนตรีอีซูซุคนเดิมรออยู่นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ